มาแล้ว FC นะครับ มาอีกแล้วเลขกระซิบบอกนะครับ อาจารย์มาจากศรีสะเกษนะครับ มาได้ยินเสียงเหมือนหลวงปู่บอกเลขนะ กระซิบบอกตัวเดียวโดดๆ นะครับ ตามไปฟังดูเลยครับผม
903 ค่ะ
ได้ยังไง 903 ครับ อาจารย์ครับ
ได้ยินเสียงเขาบอกให้ซื้อค่ะ
ฮะ เสียงกระซิบเลยบอก
ค่ะ
ได้ยินตรงไหน
นี่ยืนอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยซื้อเมื่อกี้ มาตรงกับที่ไก่จิกเมื่อเช้านะ
เสียงกระซิบ
ค่ะ ได้ยินเสียงเบาๆ เย็นๆ ช้า
เป็นเสียงผู้ชายหรือผู้หญิง
ๆ เสียงผู้ชายค่ะ
เสียงยังไงนะกระซิบว่า
903
903 ไม่ใช่หลวงปู่บ่
อันนี้ไม่ทราบค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ขอดูเลขที่ซื้อหน่อยนะครับ พอได้ยินเสียงกระซิบก็ซื้อเลยนะครับ นี่เลยครับ FC นะครับ
ก็เลยมันได้แต่เลข 390 มันไม่มี 903 ก็เลยเอาเลขที่ใกล้เคียงค่ะ
นะครับ เป็นแนวทางเด้อ FC นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ถ้าหลวงปู่กระซิบจริง ๆ ก็ คือเราก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ เราไม่รู้ แต่ได้ยินเสียงเย็นๆ เบาๆ ค่ะ
เคยได้ยินไหมแบบนี้
เย็นๆ เบาๆ ก็จะเป็นหลวงปู่แล้ว
เสียงเย็นเบา
ก็จะพูดเสียงเบา
ไม่ค่อยได้ยินค่ะ มาเมื่อกี้ก็ไหว้เสร็จแล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้ ไม่รู้จะซื้อเลขอะไร ก็ว่าเลขที่ไก่จิกเนาะ มันเป็น 903 ก็เลยได้ยินว่า 903 มันไม่มี ก็เลยเอาตัวนี้ค่ะ
เลขจริง ๆ คือ 903 ใช่ไหมที่กระซิบ
ค่ะ เลขที่กระซิบ 903
มาไหว้ครับ มาไหว้หลวงปู่ครับ มาหาแกนะครับ มาพอดีมาบอกแกว่า แต่ก่อนหน้านั้นเราเคยมาขอพรเนาะ ว่าอยากได้ย้ายที่ทำงานมาอยู่ใกล้ๆ บ้าน เพราะระยะทางมันไกล ไกลนิดหนึ่ง พอดีได้สมพรแล้วก็เลยมาไหว้บอกแกว่าได้กลับมาบ้านแล้ว แล้วก็มาแม่บ้านได้กลับมาอยู่บ้าน แล้วก็พอแม่ก็ได้ใกล้มานิดหนึ่งพอดีเลย ก็เลยมาบอกแกครับ มาขอพรแกด้วยนะครับ
ครับ คือ เคยขอหลวงปู่แล้วสำเร็จทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ตั้งแต่ตอนไหน ตั้งแต่เรียน ตั้งแต่สอบเลยบ่
ครับ ตั้งแต่เรียนตั้งแต่สอบ เวลาเรามีอะไรก็ระลึกถึงท่านอย่างนี้นะฮะ
ครับ ระลึกถึงท่าน มาไหว้ท่านตลอด
ใช่ครับ
อ๋อ เคยเห็นหลวงปู่สวงไหมแต่ก่อนครับ
อ๋อ เคยครับผม เคย
เคยเห็น
สมัยเล็กๆ นะฮะ น่าจะ ป.1 หรืออนุบาลเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด ป.1 ช่วง ป.1 ป.2 หรืออนุบาลเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดก็มันนานมาก
นานมากๆ
ช่วงนั้นสมัยที่ยังเด็กๆ ยังแก้ผ้าอยู่เลยครับ
คุณพี่อยู่ตะเคียนรามใช่ไหม
ใช่ครับ ตำบลตะเคียนราม บ้านตาโสม
โอ้ ตำบลตะเคียนราม ก็คือตะเคียนรามหลวงปู่สวงกับหลวงปู่สายก็เคยไปหากันอยู่
ครับ
ครับนี่
ไปแต่เช้า
เราจากชาวบ้านให้ฟังอยู่หลายคนอยู่เนาะ
ครับผม
ก็เคยเจอในตะเคียนรามเนาะ
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังคือศรัทธาหลวงปู่เพราะว่าหลวงปู่ไปขออะไรได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ครับผม ก็ ท่านเป็นพระที่ แกไม่ได้ยึดติด ไม่อยากได้อะไรเลยก็ท่านก็มีแต่ให้มีแต่ช่วยอย่างเงี้ยช่วยเหลือ สรรพสัตว์ช่วยเหลือคนทั่วไปนะครับ บางทีเช่นบางทีเราก็มองไม่เห็นเนาะ ครับ หลายๆอย่างเช่นเดียวกันครับ ก็มีช่วงหนึ่งเป็นความฝันเนาะ
ครับผม
แม่แกฝันว่าหลวงปู่ ให้ไปขุดเอาทอง ฝั่งทิศตะวันตกบ้านที่เป็นประตูทางเข้านะครับ ก็แกบอกว่าให้ไปประมาณตอนตี 4เด้อแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเพราะว่าพวกผมอยู่นอกหมู่บ้านตะโสม มันจะมี อะไรนะ ป่ามีต้นไม้เยอะแยะเลยมันมืดตื้อตอนนั้นช่วงนั้นตอนเล็กๆอ่ะตอนเขายังไม่ ตกค้างร้างป่าอะไรก็มันจะมืดมันจะ กลางคืนมันจะมืดมากเพราะมันไม่มีไฟฟ้าเป็นตะเกียงเนาะแล้วก็มีป่าเยอะแยะเลยตอนช่วงแต่ก่อนสมัยก่อนนะครับหลายปีที่แล้วหลายสิบปีที่แล้วเลยนะครับต้นไม้เยอะ
ครับ
แกก็กลัวนะครับแกก็ไม่ได้ไปขุด แต่ถ้าไปขุดเนี่ยผมว่าอาจจะเจอแน่นอนก็ได้นะครับ พอมาสัก ได้เดือน2 เดือนถัดจากที่แกฝันแกก็ฝันอีกครับหลวงปู่แกก็บอกว่าให้ไปขุดเอาทองเช่นเดียวกัน ฝั่งทางทิศใต้หมู่บ้าน ซึ่งบ้านของผมนี่จะอยู่นอกหมู่บ้านฝั่งทิศตะวันออกของ หมู่บ้านนะครับอยู่ออกจากหมู่บ้านมาอีก ก็ไปน่าจะประมาณตี 4 ตี 5เช่นเดียวกันนะครับแกก็ไม่กล้าไปที่มันไกลกว่าเดิมเนาะระยะทางมันไกลกว่าเดิม ไกลก็สักประมาณสัก กิโลหนึ่งได้ จากไม่ถึงกิโลประมาณสัก500 ถึง 600 700 เมตรนะฮะจากบ้านไป ที่ขุดทางทิศใต้ของหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าไปตอนตี 4 ตี 5มันก็มืดเช่นเดียวกันแล้วก็ป่าช่วงแต่ก่อนนั้นเป็นป่าเยอะก็ไม่กล้าเข้าไป นะครับแต่ไปขุดก็น่าจะได้นะครับ แต่ก็เรื่องโชคลาภ แม่เขาก็ แกเล่าให้ฟังเนาะแล้วก็ได้มาเรื่อยๆสมัยแต่ก่อนจนถึงปัจจุบัน <laughs> ก็เลยสาธุครับยังก็ระลึกถึงหลวงปู่เช่นเดียวกันนะครับเรื่องโชคลาภให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะตัวนี้นะฮะ
ครับ
ของโชคลาภครับที่เขาสัมผัสได้ครับ
แต่อาจารย์นี่สัมผัสได้เหมือนกันใช่ไหมครับ เวลามา
ของผมนี่ยังไม่ถึงขั้นนั้น ครับ แต่พอดีได้ย้ายมาปี 6 ก็ปี 58 ย้ายมาจาก ศรีสะเกษนะครับ บรรจุอยู่ที่ศรีสะเกษ 2 ปีก็ได้ย้ายมาหัวเสือ มันก็ยังไม่ค่อยเข้าใจในตัวเองเหมือนกันนะครับ มันก็คล้ายๆว่า หูตาจมูกลิ้นใจกายหรือว่าอายตนะทั้งหกที่มันเปิดนะครับ ที่มันเปิด ตามองเห็นหูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รสแล้วก็จิตสัมผัสได้แต่เราก็ไม่ค่อยเข้าใจ นะครับ ในเรื่องของสิ่งภายใน ก็ต้องปฏิบัติเอานะครับถือศีลไปนะครับเหมือนพระพุทธเจ้าสอนเนี่ยแหละครับว่าอะไรนะ ปัจจตังหรือเปล่านะรู้ได้เฉพาะตนนะฮะ
ครับ
ครับน่าจะประมาณนั้นนะฮะ
ปัจจตัง
ใช่ปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนคนที่ปฏิบัติจะเข้าใจจะรู้เพราะว่ามันเป็นสิ่งภายใน ครับไม่สามารถบอกคนอื่นได้นะครับ
คือที่ประสบผลสำเร็จกับหลวงปู่คือ
ก็ยังคิดว่าที่ตัวเอง ครับได้เป็นข้าราชการนะครับ ก็มี สิ่งหนึ่งที่เป็นทางวิทยาศาสตร์ก็คือเรา มีความศรัทธาเนาะ ครับ ทำให้เรามีความอดทนเวลาเรายากลำบากหรืออะไรที่มันยากๆเราก็คิดถึงหลวงปู่ท่านอย่างนี้นะครับก็ทำให้เป็น แรงจูงใจมีกำลังใจในการประกอบอาชีพหรือการเรียนการสอนอะไรนะครับอย่างเงี้ย ก็ทำให้เราประสบผลสำเร็จ
เป็นแรงผลักดัน
เป็นแรงบันดาลใจ
ครับจากหลวงปู่
ใช่ครับ
ล้วนๆเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่า ก็ยังคิดอยู่ว่าการที่พระเกจิหรือ เขาเรียกอะไร ไปเหยียบที่ไหนนะครับก็จะมีความเจริญ
อยู่ที่นั่น
ใช่ครับ ผลสำเร็จอะไรประมาณนี้นะ จะมีช่วงหนึ่ง ไม่แน่ว่าแกลองใจหรือไม่ลองใจไม่แน่ใจแกเข้าไปในบ้านแล้วแกก็ ขอพ่อขอแม่ว่า ขอม่าน ที่อยู่ ในบ้าน ม่านปิดกระจกหน้าต่างนะฮะ เพื่อมาแลกกับอะไรนะอังสะหรือจีวร เขาเรียกว่าอะไรนะ
อังสะนะครับ
เรียกอังสะ แลกกันเอาตอนนั้นมาให้แกแกเอาตัวนี้ให้อย่างนี้นะ ครับเพราะแต่ก่อนสมัยแต่ก่อน พ่อแม่เขาก็อาจไม่ค่อยรู้จักนะเขาก็กลัวที่เพราะว่าอะไรยังไงเนาะ เป็นพระอะไรมายังไงเขาไม่รู้จักพอเขาไม่รู้จักทีหลังก็โอ้ยทุกคนก็บอกว่าทำไมไม่แลกเนาะ
อืม
ก็มีนัยยะหลายๆอย่างอยู่ที่ว่าหลวงปู่ท่าน เอาให้อย่างนี้นะแลกกันอย่างนี้นะครับ ถ้าสมัยนี้แล้วโอ้โห ไม่เหลือแล้วครับแย่งกัน <laughs> ครับ
เสียดายเนาะ
ใช่ครับเสียดายแต่ก็ ไม่พ่อก็ไม่ได้ให้
ครับ แต่ตอนนี้มาที่นี่ก็คือมา ย้ายหรือยังไงครับ ที่มาหาหลวงปู่วันนี้คือมา
ในเรื่องย้ายมา มาบอกท่านว่าได้ย้ายแล้ว
โอ้ ได้ย้ายมาขอพร ย้ายมาอยู่ที่ไหนครับ
แม่บ้านก็อยู่กลับมาบ้านตัวเอง สลาว โรงเรียนสลาวนาก๊อก
โอ้ แม่บ้านก็เป็นครูเหมือนกันหมดเลย
ใช่ครับ ผมก็ได้กลับมาใกล้บ้านกว่าเดิม อยู่โรงเรียนบ้านสะอางประชาสามัคคี
โอ้โห
ขุขันธ์ อำเภอขุขันธ์
ได้อยู่ใกล้บ้าน
ใช่ครับ ใกล้บ้านกว่าเดิมเยอะเลย
ก่อนที่จะย้ายมาก็คือขอหลวงปู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ขอให้ย้ายมานี่ ขอให้ย้ายมาได้
ย้ายให้ได้ เพราะว่า
ได้จริงๆ
ได้จริง
วันนี้ก็เลยมาแก้บน
ครับผม มาไหว้บอกท่าน
มาไหว้บอกท่าน ประสบผลสำเร็จกับหลวงปู่จริงๆ นะ แต่ทีนี้เนี่ยมาแล้วได้ขอโชคลาภหลวงปู่บ้างไหมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้ว มีไหมครับ เลขชอบที่มาวันนี้
ก็จะไปทางแม่บ้านมากกว่า ผมก็บอกทั่วๆ ไป ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน เวลาทำอะไรก็นึกถึงท่านแล้วก็ให้มีโชคมีลาภ
แม่บ้านได้ประจำ งวดนี้ได้ตัวไหนครับเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้ได้ยินเขาบอก 903
903 บอก ใช่ไหมอาจารย์
ทางนู้นเขาซื้อ ผมไม่ค่อย
โอ้ ทางนู้นซื้อแล้ว 903
ครับ
ครับ
ทะเบียนรถด้วย